เปิดมา เปิดมาแล้วเตะสะดุดเลยพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ยพอๆกับสองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง เปิดมา เตะ เตะก้อนอัน เคยหลาเป่งน้ำสะดุดเกือบหัวซัก ให้ยังอะนะ
มันจะเป็น
สบายดีปะลุงเลย
ไปมาลู
สบายดีปะลุง ทาแป้งมันนี่นะ โอ้ยเปลือกน้อย
ตาแป้งให้ผล
มาเกี่ยวเขาพี่น้องเอ้ย คือเก้ามือนี่ เกี่ยวเข้ามาเกี่ยวเข้า
โอ๊ย น้าเนาะ
แล้วบ่ถือเกือบูดมานะ
มาอยู่หน้า
บ่จักแคท
ฮะ
บ่ได้ถือเกือบูดมาอีกเลย
สวัสดีพี่น้อง บ่ได้ออกไปเอาอยู่หน้าโคกผู้
โว้ย เศร้าไหมน้ำข่อยข่อยสิให้เศร้าอยู่
เมื่อละ
มือละร้อยพุ่นแหละ
ชั่วโมง
<laughs> มือละร้อย
โลด
เอานัวๆเลยนะ
ว่าก็ได้
สวัสดีพี่น้อง
อ้าวบ่าวผู้ไทยก็มาพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีพี่น้อง
อ่าเกี่ยวเขาเว้ย
สามเอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย
ข้าวเกี่ยวหญ้าอีกแล้ว
เกี่ยวหญ้าบ่เขาบ่
เคยหล่าบ่าวผู้ไทยบ่าวไซ สามไอ้น้องสามนามสกุลพี่น้องเอ้ยหน้าหน้าบ่าวหน้าบ่าวเคยผู้ไทยนี่กับ หญ้านั่นนี่อยู่บ่เนาะ
บ่มี
บ่อยากได้อันบ่อยากเอาแนวมือไว้บ่อยากเอาในมือไว้บ้านเนี่ยบ่
เอาอยู่เอาอยู่ เอากัน
โอ้ยเนาะ
ไปมากกับเจ้าให้แล้วก็มาอยากมาที่เนาะ
เออ
เออ
ไปมากกับเจ้าหญ้า
เจ้าหญ้าเฮาบ่มีฮอดคนสิมาพี่น้องมื้อนี้
เจ้าให้ติ เออ ต้องใช้เขายันหญ้าบ่
สงสัยอยู่
บ่ทันมา
ว่าจะเอาในให้อยู่แต่ละคนนะพอพอได้เบาบางลงในหน้าเฮากันเนาะละบ่าวเนาะ
แม่น แม่น
โอ้
ท่านอยากได้หมดแห่งดี
ย แม่นแหละ
บ่มีคำว่าเบาบาง
น้องแคทบ่อยากได้บ่เนาะเพิ่นผู้เลี้ยงงัวนะ
เออ
สแคทบ่อยากได้บ่สแคท
อืม
พอได้ไปว่านเฮ็ดแนวบ่
แม่น
งัวเนาะ
เอาละให้แล้ว
ไว้ให้งัวนะ
บ่ได้ขายเนาะให้ฟรีๆ
แม่นบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายนะมีเฮามีน้ำใจ
บอกกันแม่นว่าเอาในมันไปวานในหน้านะให้เงินพ่อ โอ้จำได้แล้วแถมเงินไหนอีก
แถมเงินอีกได้พี่น้องเอ้ย
จ้างให้ไปหว่านให้หน้าตัวเองอีก
ทีมงานเฮาก็ยังมาบ่หลายตอนนี้เนาะ สองสี่หก ให้เทิงหกคนให้นี่ ห้าพี่น้องเอ้ย เลือกหญ้าคือเก่าเนี่ย
เมื่อวานนี่เศร้ามื้อนี้เหลือสิบมื้ออื่นนี่ยันเบิดอยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมิดเมิดทีมงานก็ได้ลดลงเลยเลย
มื้ออื่นก็แล้วเนาะ
เดี๋ยวเบิดเด้
บ่แล้วแล้วถุงใต้หั่นน่ะ
สงสัยเนาะ
จังให้ทางฝั่ง
แล้วบ่าวจะให้บ่
ประมาณสิบกว่า
นั่นสิบกว่าให้ผู้เด้อ
บ่จัก
หญ้าคือเก่า
แต่เขา
บ่ธรรมดาได้
อืมเข้าบ้าน
สะจอยลงคลิปบ่สะจอย
บ่เจ้าขัดให้มันรู้มัน
บ่ทันได้ขัด
มันมันนะ
บ่ทันได้ขันได้สะจอย
เออ อาจจะขัดครับ
ยาวต่อพี่น้องยาวต่อให้เดียวยังบ่ทันแล้วเลยเนี่ยหญ้าโพดโพพี่น้องเอ้ย
มันสิแล้วอยู่บ่มื้อนี้ รอบสองน้องสวัสดี
จักจัก <laughs>
สวัสดีรอบสองแล้วเนาะ
รอบสองรอบสอง
ประมาณสิบโมงเลยสิแล้วให้
แม่นมีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ยโอ้ยโพดโพ
โอ้ยมันหยาเนาะ
กันแบบนี้มันก็บ่แล้วแล้วเนาะ
แม่น
ก็แล้วเลยเนาะ
เช่าไอ้พอนี่นะ
หยาลาย
ยับขึ้นมาทางนี้แห้งกะหญ้าหลาย
บ่าวไส้แห่งว่ามื้ออื่นกันแล้วแหละว่าซั่น
เราจะว่าสิแล้วจะบ่สิบโมงนี่
บอกแล้ว
นั่นเจ้าจอยแห่งบ่แล้ว
บ่แล้ว
ว่าพวกทั้งพวกกับแม่ทั้งข้ามปลาเบื่อกับแม่น
บ่หมายถึงนี่
ไอ้นี่เจ้าจอย
ว่าสำหรับลายคนได้รับลายคน
หึทาแป้งอยู่บ่เดี๋ยวนี้ โอ้แฮ่แค้วแฮ่
หนึ่งสองสามสี่
<laughs> ฮะเฮ้ยทาแป้งอยู่มึงดูป่าลุง
คนละให้บ่แล้วบ่
เอาอีกเอามาเพิ่มอีกสิบเก้าคนอีก
จิ้มแขวอีกก็แขวเจ้าสิห่างเจ้าอย่าจิ้มเด้อ
ใจหลายๆก่อนนะ
ไอ้ต้นสีสิกับวันนี้
ไปชี้อะไรเสือดบ่
ชื่ออะไร
<laughs>
หยังก็
ชี้ใส่แล้วก็เสือดตีเอิกใส่อีกอะไร <laughs> เตียงหน่อยเด้ไอ้ต้นไปโรงเรียนเด้มาแว่เจ้า
เจ้าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่เจ้านะบ่ลอย
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่เออแคทวะ
เป็นยังไงจอยอ่านโฆษณาบ่
แปดโมงจะไป
ไปโมงยังสิไป
อ่านเป็นบ่
โอ้แปดโมงพู
มันได้สิท่านเข้าหลบทุ่งลูกวันจันทร์ได้
เป็นเนาะ
อืมวันจันทร์ซะมื้อนี้
มื้อนี้น่ะ
หาว่าอายุว่านะตอนภาษา
เนาะเป็นใช่เยอะสำหรับนี้
อ้าพี่น้องเอ้ย
อาจจะพอนะให้ลงให้
เบื่อยิบอัน
สิว่าได้ได้
คือบ่พาเกี่ยวแต่เมื่อวานนี่บ่เพราะมันหลายคน
หยานี่
โอ้ยทางลุงกับหยาคือกัน
มือมือหน่อย
เจ้านาอ๋อเจ้า
โดยไปสิได้เกี่ยวหญ้าให้
โคตรโปรพี่น้อง
ตัวซินเจ้าอยู่
น้องอ่อนขึ้นมาแต่เช้าแท้มื้อนี้
สวัสดีปะลุงว่าหนูบ่ได้มาเลยมาแต่เช้า
โอ้ชดเชยมื้อนี้เมื่อเด็กพร้อมได้มื้อนี้ไอ้โตพี่น้องฮะเนี่ยระบ่าวก็มีเกี่ยวบ่ระบ่าวก็มีเกี่ยวอยู่
เป็นตากล้องฮะนี่
<laughs>
แต่กล้องก็มีเกี่ยวที่กันเด้อ
เออมีเกี่ยวอยู่
ตรงไว้ข้างหน้าคุณนะ
บ่โอ้ระวังเกาะคอยตอกเด้อมึงดูนี่
พอดีหลากเลย
อืมหมุนหากินเป็นมันพี่น้องเอ้ย
ไปกี่หิน
บักมดตัวจ้างให้ต่อ
มอเตอร์กีฬามาบ่กับไผอะนะเออพ่อน้องไข่ดาว
ง่ายพอไม่มีเนี่ยลูกไหน
หน้าได้แล้วเรา
โหลดแล้วเขียนชื่อคลิปแล้วมีแต่ขันโฆษณา
ได้ได้ใช่
จอยเอ้ยจะขับห้องไม่ได้จอยเอ้ย
มีแต่ขันโฆษณาของเจ้าจ้อยเนาะ
คือทาแป้งอะนะ
หนูน้อยทาแป้งนะหนูน้อยนะ
ตาจ้าจะมาตา
หญ้าเนาะบ่าวเนาะโอ้
หญ้าลูก
สนุกแต่ควายกินพี่น้องเอ้ย
มันก็บ่กินดอกมันเฒ่าเลย
มันสิกินอยู่บ่ข่อยว่ามันแก่เลยนี่คือว่า
<laughs>
อีย่างก็มันบ่
เกี่ยวของ
เมื่อกี้อยู่ในพนา
อยากกินนะเพราะว่ามันเลี้ยวไปทางใดก็เข่ามืดเลย มันจากห้วนบัดนี้
อ่า อยากหวนอยาก
เออมันฮู้ว่าสิถึงเวลาปล่อย
หวนอยากไป แม่นแม่น
มันก็ฮู้ยามมัน
เนาะ
เออแล้วมันบ่อยากกิน
นี่แต่หวนอยากไป
เออมีแต่ห้วนอยากไปแต่ต้องผูกอย่างเดียวได้คันปล่อยนี่บ่กินได้นะนี่นะ ย่างตัวตัว
แม่นแล้ว
เลยนี่
ต้องได้ผูกไว้บ่
เออต้องผูกแบบว่าลากเดียวเลยนะ
อืม
เดี๋ยวกันผูกไว้ก่อนให้กินอยู่ดอก
ไผได้ทางน่ะลุงบ่
จ้างได้จะคนเลย
ต้องใช้มือซ้ายกับมือขวา
อืม
แต่ว่าจ้างเกี่ยวเขาหมด
โอ้
โตคิดผิดหรือคิดถึกมานี่
นี่ แต่ว่าคนหลายจาก
บ่หมด คิดถึงหรือคิดผิด
น้องมอสจ้างคนเกี่ยวข้าวหน้าเจ้าของแต่ว่ามาเกี่ยวข้าวซอยอาซอยอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ตบมือพี่น้อง
ตบมือให้เนาะตบมือให้ตบมือให้
ตบมือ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  อย่าว่ามามาหาเงินอยู่พี่ไปจ้างต่อ
<laughs> โอ้คักกันเนี่ยนะ
บ่ยอมลุกนะหมอนอ
บ่ยอมลุบบ่ยอมลุบ ได้จักคนสองคนกันยังดีเพิ่นว่า
เคยลาว่าย่านเนี่ยอยู่
สงสัยอยู่ละบ่าวเอ้ย
ทีมเกี่ยวอีแหละ
อ้าวสะจอยบ่
โคตรได้ชาจอยเนาะ
ที่ว่าอย่างไรจ้ะ
มันอยู่ใช่ชาจอย
สะจอยลงคลิปจน
โอ้นี่ใกล้ๆ
คนยังจะใส่หัวกันเนาะ เดี๋ยวนี้ปุ้ยพัตมีช่องมีใส่หัวนะ
เราบ่เป็นเราบ่เป็นธรรมดาได้
เกี่ยวใกล้ๆกับจะตีเชีย
แม่น
โอ้สะจอยบ่ธรรมดาสะจอยนี่พี่น้องเอ้ย
หัวแหลมหัวแหลม ว่าน้องมดแหลมเจ้าจอยแหลมกว่า
แม่น
มอดยังเป็นโน
มอสยังเป็นน้องเลย
มดยังเป็นน้อง
เป็นน้องหยัง
เป็นน้องความหัวแหลม
เสียงเกี่ยว
<laughs>
มอง
พอน้องอ้ายพี่น้องเพิ่นก็มาแล้ว เพิ่นมาซอยพี่น้องเอ้ย
ได้ร้ายบ่อ้ายเข่า ได้ร้ายบ่เข่า
ปาดโทษเจ็ดสิบ
กินบ่หมดท้ายพร้อม
กินบ่เบิดแล้ว
สามคน คือว่าร้ายเติบเจ็ดสิบสอง แล้วหมดแล้วบ่
ยาวๆพี่น้องเอ้ย อยู่ทั้ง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 ตะกร้ายังจะให้ซะ
ไปทางไหน
มาซะ
โอ้แล้วมือ
บางเทิงเทิงกกกระดาวขึ้นไปยังจะให้
หา
หาบ่
กูหายาวหาให้
อืม
เป็นลมกันครับ
อ่าบอกเลย
อากวิทย์จากพายุเนี่ย
ใช้อันนี้ไม่ไหว
อืม
ป่าวาง
พระเจ้าก็ยังบ่เละบ่
ผมจะจุกแล้วบ่
สุกแล้วเตรียมโตแล้วแล้วแล้วน้องเจ้านะ
ยังยังหมดแล้ว
หาแล้วเตรียมโตได้
ห้องลุงน่ะสบายบ่มีหญ้าจักเม็ด
ข่อยก็สิไปนอนแถวกันหน้าแบบพี่กายนี่นะ
เฮ้ยไปนอนรีสอร์ทน้ำคอยก็ได้ มีรีสอร์ทอยู่
เงา
กันใช่
คันคายได้รีสอร์ท
ชื่อชื่อชื่อรีสอร์ทคันค่ายมุดมัดนอนได้ อึดอัด
<laughs>
ว้าโธ่
ชื่อยาวเติบพี่น้อง
คือยากเติบ ห้องนั้นห้องเราจะได้รีสอร์ท
จำได้เธอเดียวได้เปล่านี่ก็ได้
วะ
สิเว้าล้ำเว้าบ่ถึก
ว่าตื่นแล้ว
ห้องห้องเราจะได้มาในรีสอร์ทนะ
นอน
ฟรีฟรี
ดี
บ่ได้ให้เสียค่าใช้จ่ายนะ
ทางมี
นั่นแหละ
บ่ให้เสียดอกข่อยให้นอนฟรีเจ้านะ
มีน้ำหอมพิเศษอีก ของเอ
<laughs>
วี ไอ พี
เออ
เยี่ยพี่ว่า
เออ
แม่น ธรรมชาติเลยนะ
อืม
สุดยอดเลยบรรยากาศนะ
กันไทย
คันคาย
งานกับต้นงานเลย
มุดมัดอึดอัดอีก <laughs>
มันห้องน้อยเด้
ไปเยอะนะ
โอ้ย เคยหลาซื้อไอ้รีสอร์ทคักขนาดพี่น้องเอ้ย
มีรีสอร์ทอีก
หัวหน้าหา
เออรีสอร์ทคันคายอึดอัดมุดมัดเข้าไปอีก
ตั้งกันไปบานนี่จำมาได้ได้หลอกสอง
คักบ่พี่น้องเอ้ย
หอยนะ
โอ้ยเพิ่นมาตั้งแต่หกโมงเช้าบ่ได้บ่ใส่นะ เจ้าขึ้นมาสวยแท้มื้อนี้นะ ไอ้มอด
ฮะ
เจ้าขึ้นมาสวยแท้
เกี่ยวจะลงเกี่ยวพออ่ะมาพี่เลยมาพี่
อืม หน้าเพิ่นก็จ้างคนพี่น้องเอ้ย แล้วก็เพิ่นก็มาหาจ้างรับจ้างเอาเงินมาจ้างคนอีกที
หน้าเจ้ากัญญาแบบนี้บ่
มันจะมารูปบ่
แม่เจ้ารูป
เจ้าบ่ได้อยากได้แนวไปบ่
โอ้ย
เพิ่นว่าจ้างอยู่พุ่นซองเข้ามาผู้หนึงได้ซ้ำสาม
โอ้ย
นายแม่น ก็มารับจ้างแล้วก็เอาเงินไปจ้างคนเกี่ยวข้าวเจ้าของเพิ่นก็ได้
กล้ามาแล้วบ่เอ้ยทั้งโตนะมอด
คักเงินเนี่ย
เละ
ถ้าได้เกียร์จักดีนี่บ่หรือว่าเกียร์แน่ล่ะ
เกี่ยวตั้งแต่ให้น้อยเหลือแต่ลงน้ำตัวพระท่านละ
โอ้จงไว้แต่ให้ใหญ่
เหลือตั้งแต่ให้ไง
แล้วป้าเอาเอาบ่ได้ไปซอยดอกเนาะปีนี้เนาะ
หมอแล้วปลาแล้วเนาะ
ไปซอยแต่ดำมาแล้วคือทรง
เอากับบ่ได้ไปเดินเกี่ยวแล้วน่าละเบา
แม่น
หมอแล้วปลาอะไรแล้ว
หมอแล้วปลาแหละมีแต่หมอที่สิไปซอยเฮาบัดนี้
รอบแรกพอบต้องรอบสองนำ
โอ้ยจะได้ว่าชื่อ
แม่น
ไม่เลือกไปได้สิ
เอาเกี่ยวข้าวซะก่อนพี่น้องเนาะลำลาไปเพียงเท่านี้พี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุคน
ควรพี่น้องเอ้ยพอมินี่นะ
ซื้อมองสุวรรณที่ติดตาม
สบายดีพี่น้อง
พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี